บทสวดมังคลสุตตัง เอเส อเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานะเตเสวนา ปูชาจะปูชิปูชนิยัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวโสจะ อุเพจกตะปุญญาตา อัตตสัมมนาทิติจะ เอตัมมังคลมุตตมัง วหุสัญจะสิปนาวินายโยจะสุ จะสุสิสุสิกขิโต สุภาสิตาจยาวาจายา จะยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง มาติปิ มาตาปิ อุตุปัฏฐานัง ตุปุตตะ ทารัสสะสังคโห อานากุลาจกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง ทนันจะธรรมจริยาจะ ยาตกานันจะสังคโห อนวัชนิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาตะปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะ สันตุทิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมวัสสนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวตจัสสตา สัมมนานัจจทัสสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ตโปจะพมจริยัญจะอริยสัจจานังทัสสนัง นิพพานัสสชิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสติกัตตวานะสัมพัทธมาปาราชิตา สัพพทโสเทขชันติ ตันเตสัง มังคลมุตตมันติ บทสวดรัตนปริต ยังกิจจิวิตตังอิทธวะหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสามังอธิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัญจนะสุหัสสุวัตถิโหนตุ ขะยังวิรคังอมตังปณิตังยะถะ ยะทัชชคาสักยมุนี สมหิโตนะเตนะธเมนะสมัตถิกิจจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัญเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเศรษโธปริวัณณยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยบุคลาอัฏฐสังทสะทสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิ ยุคานิโหนติ เตทักขิเนยสุขาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพพลานิ อิทัมมิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสา ทัพเหนินิกามิโนโคตมาสาสนัมหิ เตปฏิปตะอมะตังวิไคหาสรัตถามุทานิพุติง พุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเตภวัสมิงเตขีนาภิชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถาธรรม ยัมปทิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุ สัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหะเวชีตัง เสยโยยาจายังอิตราปาชา อัตตะทันตัสสะโปสสะนิจจังสัญญตจาริโน เนวะเทโวนะคัตถโพนะมาโรสหพัมมุนา ชีตังอปาชิตังการิยา ตถารุปัสสะขันตุโน บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตามิถัง เตนะภควตา ชนาตาปัสสตา อรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอทะตุมเหมาอนุสเวนะมา มารัมปมารยมา อิติกรายมา ปิติกสัมปเทนะเนนะมา ตักกตุมา นัคยเหนะมา เอการปริวัตตเกนะมา ทิฏฐินิชฌานัคคันติยามา ปะพรุปตายามา สมาโน โนคารุยะถาตุมเหตุมเมเหอัตตนาวะชเนยยถาอิเมธัมมาอกุสลา อิเมธัมมาสวัชชา อิเมธัมมาวิญญูขรหิตา อิเมธัมมาสมัตตาสมาทินาอหิตายะ สุขายะสังวัตติ อัฏฐตุเมเหปชาเยหะ ปะชะเหยเหยาทะยะถาตุมเหอัตเนอัตนาวะชเยชเนยยาทะอิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอนวัชชา อิเมธัมมาวิญญูปสันทา อิเมธัมมาสมัตตาสมาทินาหิตายะสุขายะสังวัตติ ตถาตุมเหเหอุปสัมปัชชาวิหาริยถาติ บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตมัปปายุง ปมายุง ชารุปานิตัสสะนสันติตานา เอตังมะยังมาระเนเปขมโน ปุญญานิการิยาทาสุขาวหิ อุปนิยาอุปนิยติชีวิตมัปปายัง ชารุปานิตัสสะนสันติตานา เอตังมะยังพระเต มรเนเปขมโน โลกามิสังปะชาเหสันติเปโข โยทกายเยนะสังยโมวาจายะอุทธเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะหนติ ยังชีวมโนกาปการโรติปุญญังธัมโมหเวรักขันติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมวหติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกข ติงขัจฉติธัมมาจารีสพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐนิพพาทินทันติทุกเข เอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสามโควิสุทธิยา บทสวดอปันนกชาดก อปันนกันทนามะเกธนะเมเก ทุติยังอหูตกิกา เอตทัญญายะ เมธาวีตังคันเหยะอปันนานังพหุเวสรนังยันติปภัปตาติวนานิจะ อารามารุขเจตยานิมนุสสาพยชตัชชิตา เนตังโขสรนังเขมัง เนตังสรณมุตตามัง เนตังสรณคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธจะธัมมัจจะสังฆจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาสัมมปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขสัมมุปทังทุกขสัจจะอติกามัง อริยัญจะอัฏฐังคิกังทุกขาปุสสะมาคามินัง เอตังโขสรนังเขมัง เอตังสรณ มุตตามัง เอตังสรณมะคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทสวดทันเทกรัตนคาถา อตินังนานวัคคเมยะนัปปติตังเขอนัตตคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง อัตอัทติตัมปะหินันตัง อัปปัตตกันจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนะจัน จัน ปัจจุปันนัจจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิถาจะนุภรุเหหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะความเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตังตังเวภัทเทกะรัตโตติ สันโตอาจิคเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดพิณหปัญจเวกขณปาฐะแปล ชราธัมโมมหิชารังอนาตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิภะ พยาธิงอานาตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มารณธัมโมมหิมารณังอนาตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ หรือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรัก ของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เรามีกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทหรือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอเมหิอภินนังปัจจเวคิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทสวดเทวตาอุชโยชนะปะทะชนะคาถา ทุกขัปปัตตาปนิทุกขา ภยัปปัตตาจานิพยา โลกัปปัตตาจานิโสกาโสนตุสัพเพปิปานิโน เอตวาตาจะอัมเหหิสัพพะตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพพสัมปติสิทธิยา ฐานังทะทันตุสัทธยา สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวานาภิรัตตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานะจยังพลัง อรหันตานะจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทสวดเทวตปัตติทานคาถา หันมาหันธรรมยามปฏิทานคาถายมนามเส ยะเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตะธัมมาทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิกรนเตนะ วิหารมันทะเลเถระจมัชฌาจะนวกาจะภิกขโว สรามิกาธนปติอุปาสกาธัมมาจะเทสานิคมาจะอิสรา สุปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชราพุ ชราภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชตาอาทโวปะปะ ปะปาติกานินยานิกังธรรมวรังปฏิปฏิจะเตสเพติทุกขัสสะ กรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐทังจหิตายะจะอัมเหรักขันตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมาจาริโนวุฒิงสัปปาปุเนยมะสัพธัมเมจริยปะเวทิเต บทสวดสัพพปัตติทานคาถาแปล หันธรรมยังปฏิทานคาถายมะพานามาเส ปุณณสิทานิกาตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเม เตสัจจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตปมาณกา เยปิยาคุณาวันตานะ ไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจปยทิฏฐาวา อัญเยมัชฌัตตเวริโน สัตตาทิฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกจตุการาสังสารันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิตานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติ เทวเตสังนิเวทยุง มายะทินนานะปุณานังอุโมนอุอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน เขมปทัญจะปะปนตุเตสัสสะเวนะวิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายที่อื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบให้การให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลของกิ่งพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ